ปีนผาเป็นยังไง ไหนดูดิ
อ่ะ ต้องขายาวเวลาคูดลงมาแข้งจะได้ไม่แหก อ๋อต้องขายาวนะคะแข้งจะได้ไม่แหก
อ๋อมีหน้าเขาบอก เขาบอกให้เราเตรียมขายาวมาเอ
ใช่ไงขาสั้นนี่ก็คือแหกเลยถ้าขูดกับหินนะคะ
อ อ๋อขนาดหินปลอมนะ
อ๋อ ใช่แล้วก็เวลาลงนะคะ กรุณาถ้ามันตกแล้วเอาหน้าห่างหินนะคะไม่งั้นหิน
ค่ะ
เอาหน้าห่างเลยนะคะ
นะคะขูด ห่างหิน
โอเค
หน้าห่างหินนะคะ
คุณอย่าพูดสั้นดิคะ
ไม่งั้น
ให้ห่างหินไว้
ไม่งั้นนะคะเสยคางคางแหกเลยนะคะอ่า
อ่า ก็เลยเตรียมเป็นชุดนี้มา
อ่า
ส่วนเก๋นี่ไม่ได้ตั้งใจจะนัดกับพี่ซินทำไมสีมันใกล้เคียงขนาดนี้นะคะ
ตลอดอะเธอสองคน
ตลอดอะใจตรงกันตลอดอะ
อันนี้คือไม่ใช่อะไรไม่ได้เลือกชุดนี้ไม่ใช่อะไรเพิ่งถอยมา ยังไม่เคยใส่ก็เลยเลือกมานะคะ แบบนี้อ่า
อ่า
โอเคอ่ามาโค้ชแอลโค้ชแอลโค้ชแอลจะเหลืองไปไหนคะโค้ชแอล
สีเหลืองเรืองรองเหมือนกองขี้ โอเค อันนี้นะคะ
เหลืองเหลืองเข้าฉากเลยเหลืองเข้าฉากเลย
ใช่จริงๆ เราไม่รู้เลยนะว่าข้างหลังข้างล่างข้างหลังเป็นสีเหลืองอะแต่ก็คือสีนี้ก็คือเป็นสีที่เราชอบรู้สึกว่าเราใส่แล้วเราผ่องแล้วเราก็คือแบบด
ชอบกางเกงีนางนางมีตูด
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะนางเนี่ยนะเวลาปีนกล้ามเป็นมัดมัด
เออ
เออกล้ามเป็นมัดมัดข้างหลังนี่มัดโซ่อย่างหนา
โอ้ muscle อย่างหนา
ดู อย่างหนา
อ่ะ
อ่ะพร้อมไหมเหอะ
คนนี้เขามงมิงตะกุงตะกิง
ค่ะ
โค้ชสายเป็นไง
มาก
คนนี้ก็ปกติจะไม่เห็นขายาวนะ
ปุกปิกไม่ไหว
วันนี้ต้องใส่ขายาวไม่งั้นเดี๋ยวแคมออกไม่ใช่ ไม่งั้นไม่ใช่อ่ะ
เดี๋ยวจะครูดกับหิน
ไม่ใช่เดี๋ยวขาสั้นปุ๊บมันขึ้นน่ะ โอ้โห
คนนี้คนนี้
เห็นก้นก้นไม่หมดไม่ได้ต้องสุภาพนิดนึงเออ
คนนี้สามีลุ้นได้ประกันค่ะคนนี้สามีลุ้นได้ประกันนะคะวันนี้เอามาให้เมียอย่างเยอะ
อืม หลุด
อาวุโสโอเค
เอาโสโอเค
เออ
โอเค